ตอกนะ ตอกไม้ขึ้นไปตีผึ้งแบบเนี้ย นี่แล้วก็มี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าพี่วันนี้แสงเดือนก็ ก็ มา เข้าป่าคนเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ มาที่ต้นไม้ต้นใหญ่นะ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าใช่ต้น เอ่อ ต้นอาจจะเป็นต้นผึ้งนะว่าเขาเห็น ร่องรอยของการ มาตอกไม้ฝังผึ้งอยู่นะพี่ๆแล้วก็ โหมันเหมือนมีแบบ การมาถวาย ผลไม้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้หนูก็มาคนเดียวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนจะมีร่องรอยร่องรอยของการมา ก่อไฟ ตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งจุดเนาะนี่เห็นไหม ซึ่งไม่รู้ว่าของใครนะ ไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่านะ ก็วันนี้เราก็ มานั่งที่นี่แหละบรรยากาศดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆต้นไม้ว่าเขาคือต้นไม้ต้นผึ้งแหละมีต้นใหญ่มาก แต่ว่าเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ ก็ ฝากพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆว่า โอบล้อมไปด้วยป่าต้นไม้ใบหญ้านะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เขาเคย เอ่อมาทำอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีคนเคยเอาของมาถวายอะไรแบบนี้ไหมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูกันเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆนะ ก็จะมีลำธารเล็กๆนะคะ ซึ่งตอนนี้คือร้อนมาก ตรงนู้นก็ต้นไม้ใหญ่นะพี่ แต่ทางมันค่อนข้างที่จะ รกอยู่นิดนึง แต่เราขอไม่เดินไปดีกว่าเนาะ อยู่ตรงนี้แหละ ก็ที่เห็นใกล้ที่สุดก็คือต้นนี้นะคะพี่ๆนะ ต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีรังปลวกอยู่ข้างๆเนาะ อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ นี่ รู้สึกว่าเหมือนเป็นของกินพวกเจเล่นะ ไม่รู้ว่าใครมา ทำของกิน จุดไฟตั้งแคมป์ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้แล้วกัน ร้อนมาก น้ำตก อากาศดีมากๆ แต่มันก็แบบ เสียวสันหลังนิดหน่อยนะพี่ๆเพราะว่ามาคนเดียวเนาะ เราก็ต้องคอยระมัดระวังตัวดูรอบๆว่ามีใครอยู่ แถวนี้ไหม ที่นี่เขามีน้องปลาด้วยนะ เมื่อกี้เดินมาตัวใหญ่มาก ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเยอะแยะเลยนะพี่ บรรยากาศดีมาก ครึ้มอ่ะเหมือนแบบฝนจะตกแล้วอ่ะอากาศครึ้มๆ ดูรอบๆต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุดแล้วพี่ จากที่ดูมานะคะ ค่อนข้างที่จะ วังเวง นะ วังเวงมากๆ เนี่ยเหมือนมีแบบว่ามี คนเอาผลไม้มาถวายนะเหมือนเป็นเปลือกของผลไม้นะพี่พี่แต่ ไม่ไม่เห็นน่าจะเอ่อมีสัตว์ป่าหรือเปล่ามากินไปแล้วนะคะ อืมเป็นต้นผึ้งต้นใหญ่มาก นะ นั่งพักก่อน ร้อนแต่เราไม่จุดไฟนะ ได้ยินเหมือนเสียงคนเรียกเลยนะเมื่อกี้เสียงมาจากฝั่งนู้นน่ะ แบบ ได้ยินเมื่อกี้ชัดมาก เสียงเรียกแสงเดือนแสงเดือนนะพี่พี่ เสียงเรียกแบบแสงเดือนชัดมาก มาจากฝั่งเนี้ย ที่ได้ยินมาจากฝั่งนี้นะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆแล้วก็แบบ เงียบมากอ่ะ ได้ยินเสียงเรียกแสงเดือนแสงเดือน ที่ต้นไม้เขาแบบใหญ่มาก เป็นต้นผึ้งนะคะ ต้นผึ้งที่ชาวบ้านเขา เคยทำ เหมือนเป็นรอยตอกนะตอกไม้ขึ้นไปตีผึ้งแบบเนี้ยแต่ต้นใหญ่มากค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก เสี่ยงมากๆนะ ต้องเดินแบบ ระมัดระวังเวลาเดินขึ้นไป เขาจะมีแบบว่า ตอกไม้ เนี่ยมีชาวบ้านมาตอกไม้อยู่แถวนี้นะ ตอกไม้ขึ้นไปตีผึ้ง นี่แล้วก็มี ร่องรอยของการเหมือนมาถวายผลไม้นะคะ ชัดมาก เดี๋ยวให้ดูรอบ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ ที่ ต้นไม้เขาใหญ่มากเป็นต้นผึ้ง ทำไมเหมือนได้ยินแบบเสียงกระดิ่งอะเสียงแบบ เหมือนเป็นกระดิ่งนะพี่ๆเหมือนเป็น เหมือนที่เออ เขาเป็นอะไรนะกำไลข้อไม้ข้อมือแบบเนี้ยมันจะมีเสียงกระดิ่งเวลาคนเดินนะพี่ๆ ฝั่งนู้นสิ เฮ้ย เฮ้ย เหมือน เฮ้ย พี่ชัดมาก อะไรอ่ะพี่พี่เห็นไหม เป็นเลขแปดหรือเป็นเลขเก้าเนี่ยตัวข้างหน้าพี่พี่เห็นไหม จะเลข พี่ เห็นเป็นเลขอะไรกันคะหนูจะไม่พูดนะ นี่ แต่ข้างหน้าคือไม่ชัดนะว่าแปดหรือเก้านะ พี่ดูเอา ชัดมาก เฮ้ย เขาให้โชคเรา พี่ให้โชคให้ลาภเรา นี่ชัดมาก นี่ดูกันเต็มๆเลยนะ ดูให้เต็มตาเลยนะพี่ๆข้างหน้าหนูไม่แน่ใจนะว่าคือเลขอะไรหนูจะไม่พูดนะว่าว่าเป็นเลขอะไรพี่ๆก็ไปตีกันนะเอาเองนะ ก็คือ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของเรานะคะ นี่ โอ้โหพี่ต้นไม้ให้โชค หนูเพิ่งเห็นนะแต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมันเห็นหรือเปล่าแต่หนูเพิ่งเห็นจริงๆนะคะ ก็ โอ้โห พี่ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ให้โชคนะ เราก็จะไม่แบบ หนูจะไม่หนูจะไม่พูดนะว่าเป็นเลขอะไรนะคะ เนี่ย ก็คือแล้วแต่ โชคแล้วแต่ลาภของแต่ละคนนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งนะก่อนที่หนูจะมาเจอเลขนะ ได้ยินเสียงกระดิ่งเหมือนเป็นกระดิ่งเท้า หรือไม่ก็เป็นกำไลข้อมือข้อเท้าของใครก็ไม่รู้นะ พี่ๆ แล้วก็เหมือนมีคนมาถวายผลไม้ตรงนี้นะ ชัดมากเพิ่งเห็นไม่รู้ว่าแพลนก็ ก่อนหน้านี้หนูแพนกล้องอะเห็นไหมแต่หนูเนี่ยเพิ่งเห็นจริงๆ โอ้ แล้วก็ ขอให้ ท่านเอ่อ ยังไงอะก็ขอบคุณขอบคุณนะคะที่ให้โชคให้ลาภลูกๆเนาะหนูก็จะไม่พูดนะว่าเป็นเลขอะไรก็ขอให้พี่ๆไปตีกันเอาเองนะคะพี่ๆเนาะ เพราะว่าดวงแต่ละคนแล้วก็สายตาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ หนูก็เพิ่งเห็นจริงๆเนี่ยชัดมาก ชัดจริงๆ อืม มันเหมือนเหมือนได้ยินเสียงแบบก็ก็แก๊กๆตลอดเวลาเลยพี่ๆอ่าอ่าพี่ๆขอให้พี่ๆถูกนะวันนี้ก็ มี เลขของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ขอให้แบบ เล่นกันพอประมาณเนาะ หนูก็ไม่หนูก็ไม่รู้จริงๆแต่หนูอะไม่เล่นอยู่แล้วนะคะเพื่อนบ้านน่ะ พี่นี่ต้นไม้ใหญ่ให้โชคนะคะ เต็มๆเลยอะ เนี่ย เพิ่งเห็นจริงๆแพนกล้องมาเพิ่งเห็น โอเคพี่ๆเดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าได้ยินเหมือนเสียงแบบ ก็ก็แก๊กๆตลอดเวลาเลยอะ เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆนะขอให้พี่ๆโชคดีนะคะ โอเคพี่ๆตอนนี้เราก็นะคะ ก็มาเห็นจริงๆ เพราะว่าหนูแพนกล้องมารอบแรกเนี่ยหนูไม่เห็นนะ พอหนูมาดูใกล้ๆเนี่ยถึงจะเห็นนะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเห็นไหมนะคะ ก็ เดี๋ยวย้อน เดี๋ยวจะดูคลิปย้อนหลังนะคะ อืมเราก็เพิ่งมาเห็น ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาเป็นต้นผึ้งนะคะพี่ๆเป็นต้นผึ้งนะที่ชาวบ้านเขามาตีผึ้งกันนะ แต่เหมือนกับหลังๆมาเนี้ยจะไม่ค่อยเห็นแบบชาวบ้านเขามาตีผึ้งละแต่ก็เห็นแบบเหมือนเป็นมีคนเอาผลไม้มาถวายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นที่ห่อผลไม้นะ แต่ตอนเนี้ยเราก็ไม่เห็นผลไม้แล้ว ก็เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเจอเนี่ยเราก็ได้ยินได้ยินเหมือนเป็นเสียงกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเรียกหรือว่าอะไรสักอย่างเหมือนเขารับรู้หรือว่าเขาอยากให้เราเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่ๆแล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกอยู่ฝั่งนู้นนะ เรียกชื่อนะคะ ก็ในกล้องไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะ โอเคพี่เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนเนี้ย ครึ้มแบบอยู่ๆอากาศก็ครึ้มลงอะจากที่แบบสว่างๆเมื่อกี้เนี่ย แบบมันมืดเลยนะพี่ๆแล้วก็เหมือนฝนจะตกเดี๋ยวหนูรีบขอตัวกลับก่อนนะคะพี่ๆขอให้พี่ๆโชคดีนะ